เชิญสวดมนตราภาวนา ใฝ่หาความดี
ขอเชิญร่วมรวมพลคนสวดมนต์ครั้งยิ่งใหญ่ประจำเดือนกันยายน 2568 เฉลิมพระเกียรติเพื่อความมั่นคงของชาติศาสน์กษัตริย์ครั้งที่ 64 เพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่พระมหาวีรกษัตริย์ไทยและผู้ที่ กอบกู้เอกราชของชาติไทยและผู้มีพระคุณต่อประเทศชาติ ณ ห้องรำลึกวีรชนอาคารต้อนรับอนุสรณ์สถานแห่งชาติถนนพหลโยธินวิภาวดีรังสิต ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ในวันเสาร์ที่ 20 กันยายน 2568 กำหนดการเวลา 12 นาฬิการ่วมรับประทานอาหารกลางวันฟรี เวลา 13 นาฬิกาเริ่มพิธีสวดมนต์อธิษฐานภาวนาเดินจงกรมและพิธีอัญเชิญคลื่นเสียง เวลา 15 นาฬิกาถ่ายภาพหมู่เป็นอันเสร็จพิธี กิจกรรมทำสมาธิพิเศษในวันนี้ ด้วยการเชิญคลื่นเสียงด้วย Crystal Singing Bowl ปรับสมดุลเรียงโมเลกุลน้ำในร่างกายอย่างมหัศจรรย์โดยอาจารย์จิ๊บคุณรัตนากรชัยมนัสกุล
Crystal Singing Bowl Sound Healing คลื่นแห่งความสุขที่จะพาคุณไปสู่การผ่อนคลายลึกทั้งกายและใจ ดื่มด่ำไปกับพลังเสียงจากแก้วคริสตัลอัญมณีที่ช่วยปรับสมดุลร่างกายและจิตใจ
ที่มันคือ sound healing ใช่ไหมคะ รู้สึกแบบ สบายแล้วก็สงบมากๆเลย
เป็นประสบการณ์ใหม่ มันรู้สึกปลดปล่อยนะคะ มันได้เปิดใจ
คลื่นเสียงเนี้ยค่ะทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายได้จริงๆ
ประโยชน์ที่คุณจะได้รับ ผ่อนคลายร่างกายและจิตใจในรูปแบบการบำบัดธรรมชาติ ลดความเครียด ทำให้นอนหลับสบายขึ้น อย่าพลาดโอกาสดีๆ ที่จะได้ดูแลทั้งกายและใจ
การแต่งกายเสื้อเหลืองหรือชุดสุภาพ รายละเอียดเพิ่มเติมโปรดติดต่อพลเอกสุนัยสัมปตวานิชโทร 081-851-8409 และคุณนาวินขุนรัตน์โทร 082-650-5191 อย่าพลาดวันเสาร์ที่ 20 กันยายน 2568 รวมพลคนสวดมนต์เฉลิมพระเกียรติเพื่อความมั่นคงของชาติศาสน์กษัตริย์ครั้งที่ 62 ณ ห้องรำลึกวีรชนอาคารต้อนรับอนุสรณ์สถานแห่งชาติ ถนนพหลโยธินวิภาวดีรังสิต ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีครับ
เพื่อชาติเพื่อความเป็นไทยยิ่งใหญ่ในลา เพื่อศาสนาเป็นคุ้มพลังควบคุมจิตใจ เพื่อสถาบันมหากษัตริย์ศูนย์รวมเผ่าไทย โปรดจงตั้งใจ พร้อมใจกันสวดชิน ชน